ตามประเด็นร้อนเจาะประเด็นดังเกาะติดทุกกระแส SRUT NEWS
จังหวะก้าวต่อไปนะครับในการที่จะ ต่อสู้เพื่อที่ให้นโยบายการ หยุดนำขบวนรถเข้าสู่สถานีรถไฟหัวลำโพงนั้นทางสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจรถไฟรวมทั้งเครือข่ายองค์กรต่างๆที่ทำงานร่วมกันนั้นก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อที่จะปกป้องสถานีรถไฟหัวลำโพงไว้ให้ทำหน้าที่เป็นสถานีรถไฟดังเดิมแล้วก็รักษาคุณค่าทางประวัติศาสตร์นั้นไว้นะครับดังนั้นในจังหวะก้าวต่อไปนั้นผมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนเพราะว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงนั้นเป็นความภาคภูมิใจเป็นประวัติศาสตร์เป็นเกียรติภูมิของประเทศชาติคนถามมาว่าถ้าการต่อสู้ครั้งนี้เราไม่สามารถต่อสู้ได้เป็นความพ่ายแพ้ของสหภาพมีความเห็นว่าอย่างไรผมตอบเข้าไปว่าการต่อสู้ในของสหภาพเนี่ยเราต่อสู้อย่างเต็มที่บนพื้นฐานบนวิถีนะครับที่ ปกป้องยึดมั่นในผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนแต่ว่าถ้าหากมันจะต้องพ่ายแพ้อย่างที่หลายคนตั้งคำถามบางคนตั้งคำถามกับผมนั้นผมก็ยืนยันกับพี่น้องว่าการพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ใช่เป็นความพ่ายแพ้ของสหภาพแต่เป็นการพ่ายแพ้ของประชาชนทั้งประเทศที่เราสูญเสียมรดกทางประวัติศาสตร์ไปให้แก่กลุ่มทุนซึ่งรายไหนก็ไม่รู้ซึ่งเท่ากับว่านั่นคือประชาชนทั้งประเทศเนี่ยพ่ายแพ้ต่อ ระบบทุนนะครับที่กำลัง บานสะพรั่งนะครับรุกคืบเข้าไปหาผลประโยชน์ในรัฐวิสาหกิจต่างๆมากมายรวมถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยดังนั้นผมจึงอยากจะเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน นะครับนิสิตนักศึกษาโดยทั่วไปทุกเครือข่ายทุกสาขาอาชีพอาชีพมาร่วมกันปกป้องหัวลำโพง save หัวลำโพงเอาไว้เพื่อคุณค่าทางประวัติศาสตร์และก็รักษามรดกอันล้ำค่านี้ให้กับพี่น้องลูกหลานในวันข้างหน้าต่อไปครับ